Audio Jungle.
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ พวกเรา All Feeling
วันนี้จะมาพบกับรายการทำอาหารนะครับ ที่ชื่อว่าครัว M and
เอ็นครับ วันนี้เราจะมานำเสนอเมนูอะไรดีครับ
อ๋อวันนี้เหรอครับเราจะมาทำหมึกผัดไข่เค็มกันนะครับ วันนี้เราไปลุยกันเลย
โอเคครับวัตถุดิบหลักของเรามีอะไรบ้างครับ
วันนี้ก็มีหมึกนะครับหมึกนี้เป็นหมึกที่ต้มต้มไว้แล้ว คือเตรียมพวกเราเตรียมกันไว้แล้วครับ ต่อไปเป็นขึ้นช่ายพริกหวานหัวหอมใหญ่ ต่อไปก็จะเป็นไข่ไก่ธรรมดานะครับ แล้วก็ไข่เค็มครับผม ต่อไปเป็นนมสดนะครับ น้ำเปล่า อูมามิครับ น้ำตาล ซีอิ๊วขาวครับ อันดับสุดท้ายก็คือ น้ำพริกแม่ประนอมครับผม ผมจะมาสอนวิธีการทำกันเลยนะครับอ่ะคุณเอ็นแล้วลุยช้อนครับ
ช้อนครับนี่คือช้อนนี่คือไข่
นี่ครับ ทำ ตัดตัดสักครึ่งหนึ่งครับ
ผัดครึ่งหนึ่งอุ๊ย
เออ ไม่ใช่เครื่องนั้นครับ
อ้าวอ้าวเหรอครับอ๋อ
เครื่องนี้
คนนี้ใช้ได้เลย
เอาใส่ไปครับ
ไข่ใส่ไข่แดงไปอย่างเดียวใช่ไหมครับ
ใส่ไข่ขาวด้วยครับ
เอาไข่ขาวด้วยโอเคครับ
ผสมไปหน่อยนึงหน่อยนึง
โอเคครับ
ไข่ขาว โอเคไข่ฟองนี้ครับเอาไข่ขาวเข้าไปด้วยนะครับ นั่นแหละยียีมันครับยียีมันยีมัน โอเค
ดีเพื่ออะไรครับ
ไม่รู้ครับเขาสอนผมมาแบบนี้
โอ้ย
นี่ครับ อ่าเห็นว่ามันเริ่มละเอียดแล้วก็ต่อไข่ต่อไข่ใส่ไปเลยนะครับ
ตอกไข่แดงใช่ไหมครับ
ไข่ไก่เนี่ยนะครับไม่ใช่ไข่แดง
โอเคโอเคครับ
นั่นยีต่อไปอย่าให้เสียครับ นี่ไม่ใช่ทำไข่ธรรมดานะครับเนี่ยผมรู้เลย
เป็นไข่อะไรครับ
ไข่คนครับ
<laughs> สองฟองห้าสิบไว้ด้วย
เออแย่เลย พอแล้วนะครับต่อไปเราจะมาเปิด เกาแต๊ดกันเลย
โอเคครับเตาแก๊ส
นี่ครับ เอากับเตาแก๊สแล้วครับโอเค
โอเคครับ
ไฟนี้ไม่ต้องแรงมากนะครับพอดีพอดีดีกว่า
ไฟแรงไป
มันร้อนครับ อันดับต่อไปน้ำมันครับ เนี่ยไปใส่รถใช้ได้เลยนะ หลอกหลอกครับหลอกหลอก ทิ้ง เยี่ยมมากเพื่อน นั่นไงแม่ค้าวางวางยาไปแล้ว มีข้างใน ครับใส่น้ำมันไปต้องเยอะครับนี่ประมาณนี้
ใส่พอรถวิ่งได้ครับ
อ๋อแล้วแต่ครับ <laughs> ประมาณนี้นะครับแล้วก็ นวดมัน นะ คุณเอ็นก็เอานมใส่แล้วสองช้อนชามั้งนี่
โอเคครับ
โอเคครับ น้ำหนึ่ง สองต่อไปน้ำครับผมเหมือนเดิม
น้ำเปล่านะครับ
ช้อนครึ่งช้อนครึ่ง ร้อนไปไหมเนี่ย
สอง โอเคครับ แล้วตีเข้ากันใช่ไหมครับ
ใช่ถูกต้องนะครับ เครื่องปรุงครับเครื่องปรุง
เครื่องปรุง ประมาณไหนครับ
ตามใจชอบ โอมามิโอมามิใส่ตามมาตรฐานครับผมเท่าไหร่
หนึ่งช้อนครับ
ไม่รู้เหมือนกัน ไม่รู้เหมือนกัน ไม่รู้เนี่ยน้ำมันน้ำมันจะไหม้แล้วนะ
น้ำมันบ้านคุณเหรอครับที่ไม่
ไม่รู้ครับ นะครับ
ชิบหาย
อ่าฟิน พอไหมเดี๋ยวต้องลองชิมด้านในน้ำตาลด้วยนะครับน้ำตาล
เอาละครับ
โอเคครับ ร้อนร้อนร้อนว่ะ
เข้ากัน แล้วต่อไปคือทำยังไงต่อครับ
แล้วใส่ ใส่นี่ครับ นี่ครับ คนคนคนให้เข้ากัน
มันเข้ากันแล้วครับ
ใส่ใส่นี่นะครับ ใส่
เทไปได้แล้วครับ
เทเลยครับ เอายัง ยอดอ้าว ต่อไปนู่นครับเร็ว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 ถูกต้องครับถูกต้องครับ
มึกมึกมึกใช่ไหมครับ อ๋อสีสันน่ากินมากครับ
พริกพริกครับพริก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 ครับพริก เอาไปผักผัก ขึ้นช่ายขึ้นช่ายครับผมขึ้นช่าย
ใช่นี่นี่ก็ใช่ครับ
ขึ้นช่ายครับไปหัวหอมใหญ่
โอ้ยากครับ
โอเค ใส่ครับ ต่อไปน้ำพริก
น้ำพริกแม่ประนอมนี่เองครับ
พริกพริกเผาครับแม่ประนอมครับ
โอเค
นี่ผมต้องไปร้อยเอ็ดเลยนะ ผมไม่ได้ซื้อหรอกแม่ผมซื้อ
แบบนั้นเลยครับ ใส่ประมาณขนาดไหนครับ
ใส่ได้ไหมครับช้อนช้อนครับ
ช้อนนะครับช้อน
โอเค
สักครู่นะครับ
ครับผม ได้ยังครับ
ใส่ประมาณขนาดไหนครับ
ลองลองตักมาก่อนครับ นั่นแหละ
สัดจ้าน
จ้าครับกินรสจัดไหมครับคุณอะ
อืม
ฮะ
อืม
คุณกินรสจัดไหมครับ
ไม่กินแล้วจัดครับ
จัดว่าเฮีย
<laughs> ประมาณนั้นครับ
โอเคครับก็รอครับรอให้สีดูน่ากินมากขึ้น
ขอช้อนหนึ่ง
ได้จัดไป
ไม่จัดแต่ขอใหญ่ๆครับ
ยอดครับ นรก อุ้ยหกนะกิน
ขนาดนั้นเลยเหรอครับ ตกลงนี่ผมชื่ออะไรเนี่ยคุณนัทหรือคุณเอ็นคุณเอ็น
ฮะ
นี่ผมชื่ออะไร
ไม่รู้ครับผมเรียกได้หมด
โอเค
โอเค งั้นคุณเอ็นก็เอาจานมานะครับใส่ ผมหยิบเองก็ได้ไม่เป็นไรครับนี่ครับ
นั่นนะครับหัดพึ่งตัวเองสักบ้าง สูตรยังครับเนี่ย
สุกแล้วครับ
อ๋อแล้วคุณจะรู้ได้ไงว่าสูตร
ไม่ใช่สีเสาเสาวันนี้วันเสาร์
อ๋อโอเคครับโอเคโอเคเริ่มเริ่มสนุกแล้วใช่ไหมครับ
โอเคครับ ได้แล้วโอเคครับ แต่คุณก็จัดจานครับ จัดจานเหมือนที่คุณจัดให้แฟนคุณอะ
ขนาดนั้นเลยครับ
นู่นครับนู่นครับนู่นครับ ครับจัดให้น่ากินเหมือนหน้าตาหน่อย ตกแต่งครับตกแต่ง ตกแต่งครับสวยงามอ่ะเดี๋ยวผมเองก็ได้ เมื่อเช้าผมซ้อมมาแบบนี้เลย แม่บอกให้ทำแบบนี้เลย ชวิง
อันนี้ก็เสร็จแล้วนะครับ
ไงน่าทานไหมครับสนุกไหมครับ
ผัด โอเคครับนี่ก็สนุกมากเลยครับ
โอเคครับ โอเคครับต่อไปพบกับช่วงต่อไปนะครับโอเคครับ